สวัสดีครับ
อันนี้ฉันตะวัน
จะพาพี่น้องมาเก็บผักกันครับ ครับนี่มากับน้องน้ำอ้อยน้ำตาลน้ำอ้อยน้ำตาลสวัสดีค่ะหน่อยเร็ว เราจะมาเก็บผักครับวันนี้ มีทานตะวันด้วย ข้าวโพดด้วย มันเป็นบักถั่วครับ
อันนี้กระโตแล้ว
ไหนโตแล้วยังไม่เก็บ
มีข้าวโพดนำเด้
ไหนไหนไหน
อันนี้ก็เป็นบักพอ
มีไก่ผมครับไก่เข้ามา
บัก
นี่เดี๋ยวมื้อนี้เขาจะมาเก็บนี่มาดูนี่ มาเบิ้งนี่มา
บักทัน
เดี๋ยวหาหัวไชเท้าหัวใหญ่ๆเร็วๆที่เป็นหัวขาวๆนั่นหัวหนึ่งน่ะ เห็นไหม
เอามา
เก็บมาเลย
ดิ
นั่งลงนั่งลงดูหัวมันไม่หัวใหญ่ๆนะหัวใหญ่ๆ
ที่ดิ
เออนั่นแหละดึงดึงทีละต้น เดี๋ยวไปจีไปต้มจับฉ่ายครับพี่น้อง อ๋อไหนหัวใหญ่บ่ น้ำอ้อยหาเร็วน้ำอ้อยหาหัวใหญ่ๆมีบอก
หัว หัวประกาศ
หัวผักกาด
เฮ้
นี่นี่ครับ มันเริ่มใหญ่แล้วครับเดี๋ยวจะ
ป้าอยากได้ น่าโอ้ยบ่
ทยอยถอนเดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อน
โอ้ยบ่มี
หน้ากับพัฒนาหาไม่ทันเห็นเกิน
โอ้ยบ่มี
ถ้ามีแต่หัวยังไม่ใหญ่เท่าไหร่เนาะ
น่าโอ้ยบ่มี
แต่
อันนี้อันนี้ไก่ใหญ่แล้ว
ไหนเอาถ้าใหญ่ดึงเลย
น่าโอ้ยบ่ทันได้เก็บ
โอ้ยท่านี้กินได้แล้วไป
โอ้ยบ่ทันได้เก็บ
น้ำอ้อยน้ำอ้อยดูนี่เอา นี่เดี๋ยวนี่หัวเหนียว ต้นใดก็ได้นี่ดึงเลย
อีกต้นนี้
ดึงเลย
ดึงไม่ได้
ดึงเลยดึงขึ้นดึงขึ้น
ดึงไม่ได้
เดี๋ยวไม่ สองมืออ่าสองมือขึ้น เอ้ยอ่ะดึงอีกดึงอีก อ่าหัวใหญ่ ตามดึงมานี่
อย่าเกะเอ้ย
เออเอาเลยเอาหัวใหญ่ปะ
เหยียบทับ
ไม่เป็นไรดึงเลย เอาหัวที่มันเป็นขาวๆอ่ะ
น่านี่ต้นมะเขือ
อ่ามะเขือ เห็นบ่ไอ้ที่มันมีหัว ไอ้ดึงดึงอ้าย
น่าโอ้ยไปทวน
โอ้โห
น่าโอ้ย
ไหนไหน
โอ้ยไปโอ้ย
ไหนดูดิขึ้นมาเยอะเลย
โอ้ยขอไปทวนข้าวโพด
ขึ้นมาหลายเลยครับ นี่
น่าโอ้ยขอไปทวนข้าวโพด มา
เดี๋ยวเราจะมาเก็บคะน้าที่นี่กวางตุ้งกวางตุ้งเอามีดมา
โอ้ย ไอ้ตรงตุง
เอามีดมา
ใคร
เอาลงกดลง เออ
น้าน้ำตาลเห็ดบักทั่วหา
นี่ครับ หาแล้วเก็บเอา เก็บผักครับ ผักคะน้าครับทุกคน เดี๋ยวไปใส่น้ำกันครับ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาผักคะน้านิดนึง
ต่อไปจะไปเก็บผักหนังต่อเนี่ย หึ เข้าไป
นี่ครับคะน้า
ถ้าเก็บผักเสร็จ
เดี๋ยวใส่นี้ อ่า อ่าน้ำตาลดึงเลย เบิร์ดจะเพิ่งดึง เอาน้ำตาลได้แล้ว อ่าน้ำอ้อยดึง น้ำอ้อยดึง ว้าว อ่าเบิร์ดเบิร์ด เบิร์ดดึง ว้าว ได้ผักแล้วมาเอาผักมา
ไปดีกว่า เอาอีก
พอแล้ว
ไม่เอา
ได้พอแล้ว
พอแล้ว
นี่ครับ
ไม่ไม่ไม่
นี่เป็น นี่ได้แล้วได้ พอแล้วป้ากลับกลับนี่นี่กลับ อันนี้เป็นผักกวางตุ้งครับทุกคน
น้ำตาล
เอาไว้กินวันหลัง เอาไว้กินวันหลัง
วันนี้วันวันหยุดสองอันอยู่
นี่ครับเป็นกวางตุ้ง
แม่นติวะ
นี่คือผักที่เก็บมาเมื่อนี้ครับทุกคน อันนี้เป็นหัวไชเท้าครับ หัวไชเท้า นี่ผักกาด ผักกาดนี้ไม่ได้ถ่าย นี่ครับกำลังงามๆเลย ผักกวางตุ้งนะครับ กวางตุ้งดอก กวางตุ้งใบ แล้วก็มีคะน้าเนาะ นี่ครับ ผักที่เราไปเก็บก็เด้งหน่อยมากมื้อนี้ครับ เดี๋ยวจะมาทำต้มจับฉ่ายครับทุกคน